เมื่อวานมีข่าวคือข่าวดีกับข่าวไม่ดีที่ <laughs> ทางสหประชาชาติเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะเอาเรื่องดีก่อนแล้วกันนะคะก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็ทาง UNHCR นะคะสำนักงานข้าหลวงใหญ่ สิทธิ สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะคะก็ออกมาชื่นชมรัฐบาลไทยที่แก้ปัญหาบุคคลไร้สัญชาติหลังจากที่มีมติครม.เมื่อ 29 ตุลาคมเร่งรัดกระบวนการให้สัญชาติครอบคลุมผู้พำนักระยะยาวเนี่ย 330,000 คนแล้วก็เด็กที่เกิดในไทยอีก 140,000 คนนะคะโดยชื่นชมว่าเป็นหนึ่งในความริเริ่มที่มีเป้าหมายสูงสุดในการลดปัญหาไร้สัญชาติของโลกนะคะต้องบอกว่าคือ 330,000 คนเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเข้ามานะคะเขาอยู่โอ้โห 40-50 ปีอยู่ยาวนานนะคะแล้วก็บางคนก็เป็นบุคคลตกหล่นด้วยก็คือเกิดที่เมืองไทยมีบรรพบุรุษที่ไทยนี่แหละค่ะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่เราก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันซึ่งก็ปฏิเสธได้ยากนะคะก็คือการที่ประเทศไทยเนี่ย เพิ่งมีการส่งตัว นักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชา6คนนะคะ5คนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วก็1คนเนี่ยเป็นเด็กนะคะโดย6คนนี้เนี่ยถูกกล่าวหาจากรัฐบาลกัมพูชาว่าก่อกบฏทรยศชาติจากการที่วิจารณ์รัฐบาลบนแพลตฟอร์มใน Facebook นะคะก็ถูกทางการไทยเนี่ยส่งตัวกลับไปขึ้นศาลเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะกลุ่มนักเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยชื่อว่า Khmer Movement for Democracy ก็คือกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยขแมร์ที่ก่อตั้งโดยแกนนำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศนะคะก็จะมีความเชื่อมโยงกับพรรคสงเคราะห์ชาติของทางฝั่งกัมพูชาที่ถูกยุบพรรคไปนะคะก็กลุ่มนี้เนี่ยก็ เขาก็มีทั้งหมดเนี่ย ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็บอกว่าต้องการตัวนะคะซึ่ง6คนเป็นผู้ใหญ่โทษค่ะ6คนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเด็กอีกคนหนึ่งนะคะ5ขวบถูกควบคุมตัวอยู่ที่ถูกควบคุมตัวไปจากจังหวัด ปทุมธานีนะคะในทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยคือก็จะมีเสียงจาก กลุ่มสิทธิมนุษยชนนะคะที่บอกว่าเป็นการปฏิบัติที่ไร้ความเป็นมนุษย์มากๆนะคะขณะที่ทาง งาน สิ่งที่ 5-6 คนนี้เนี่ยเขาได้เขียนวิจารณ์รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยคืออะไรนะคะก็คือว่าพวกเขาเนี่ยคือได้พูดถึงเรื่องของการที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเป็นการส่งต่ออำนาจนะคะตั้งแต่สมัยของฮุนเซนมาถึงฮุนมาเนตนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ยังมีโครงการที่เป็นข้อตกลงในแผนร่วมกับทางเวียดนามก็คือสามเหลี่ยมความร่วมมือกัมพูชาลาวเวียดนามซึ่ง นักเคลื่อนไหว6คนนี้เนี่ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าเป็นการมอบผลประโยชน์ให้กับต่างชาติโดยมอบสัมปทานที่ดินแล้วก็มองว่าเป็นการเสียที่ดินอำนาจอธิปไตยให้กับเวียดนามนะคะเป็นประเทศที่มีความบาดหมางในทางประวัติศาสตร์แล้วก็โครงการนี้เนี่ยก็มีการประท้วงด้วยแล้วก็ทำให้มีการสลายการชุมนุมประชาชนถูกจับกุมนะคะทางที่เรียนหยิบยกว่าทำไมทางสหประชาชาติเนี่ยถึงวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งคนที่วิพากษ์วิจารณ์ก็คือโฆษกข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ UNHCR นะคะวิเวียนถันเขาบอกว่าคือการตัดสินใจที่จะส่งเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดต่อกฎหมายภายในของประเทศไทยเองนะคะที่เราคุ้มครองผู้ที่อาจเผชิญอันตรายเมื่อกลับไปที่บ้านเกิดเขาบอกว่า อันนี้เนี่ยมันละเมิดหลักการไม่ส่งกลับนะคะแล้วก็หลักการนี้ก็จะกำหนดให้รัฐที่มีความผูกพันรวมถึงประเทศไทยเนี่ยต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีบุคคลใดที่ถูกขับไล่หรือส่งกลับไปยังดินแดนที่ชีวิตหรือเสรีภาพของพวกเขาเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงอันตรายก็เรียกร้องให้รัฐบาลไทยเนี่ยยึดมั่นในคำมั่นสัญญาภายใต้กฎหมายในประเทศและอนุสัญญาระหว่างประเทศรวมถึงพระราชบัญญัติที่ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งออกไปก็คือการป้องกันและปราบปรามการทรมานบังคับให้สูญหายด้วยนะคะประเทศไทยเนี่ยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2566 ซึ่งกฎหมายนี้ก็ระบุว่าการทรมานและการบังคับให้สูญหายเป็นอาชญากรรมแล้วก็ปกป้องหลักการไม่ส่งกลับด้วยนะคะซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยมีเด็กชาย1คนนะคะ เรื่องนี้เนี่ยสำหรับทางสหประชาชาติก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าตกใจเพราะว่าขัดกับหลักการการกระทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กซึ่งก็มีอยู่ในภายใต้พรบคุ้มครองเด็กของประเทศไทยแล้วก็กฎหมายอื่นๆด้วยนะคะคุณสังมาค่ะ